สวัสดีครับ ลูกเพจเข้ามากันหรือยัง สวัสดีจ้าได้ยินเสียงกันชัดเจนไหม สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะครับภารกิจวันนี้ไม่ใช่ภารกิจตามหาคนที่พลัดพรากนะแต่เป็นภารกิจชีวิตที่ด่วนมากๆเลยนะครับลูกเพจ สวัสดีแฟนเพจอีเต้ยอีจันด้วยนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมเอ่ยได้ยินเสียงชัดเจนภาพชัดเจนดีไหมตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูภาพข้างหน้านะครับ เรากำลังพยายามซิ่ง เพื่อที่จะไปช่วยเหลืออาม่านะครับตอนนี้มีครอบครัวหนึ่งเป็นเคสด่วนมากๆเลยครับลูกเพจ เป็นเคสด่วนมากๆอยู่ที่บางแคนะครับ คืออาม่าอายุ 85 เนี่ยป่วยโควิดก็คือครอบครัวนี้ป่วยโควิดกันทั้งครอบครัวเลยมีอยู่ 5 คนนะครับลูกเพจแต่ว่าอาม่าเนี่ย น่าจะวิกฤตสุดๆเลยนะครับเพราะว่าตะกี้โทรคุยกับหลานเขาหรือว่าญาติเขาเนี่ย ออกซิเจนเนี่ยตกลงมาเหลือ 60 แล้วเราก็เลยพยายามที่จะเร่งไปให้ถึงที่บางแคและจ๋าเราเดินทางประมาณกี่นาทีอะ
อืม30 นาทีค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ภารกิจแห่งชีวิตนะครับเราไม่อยาก รับปลายสายว่ามันไม่ทันนะครับแต่ว่าตอนนี้ภาวนาให้อาม่านะครับ อาการดีขึ้นนะครับหรือไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้ นกแชร์ในอีจันหรือยังอ่ะ
กำลัง
โอเค
เต้ยเต้ยขอกระจกกระจกมองหันกระจกโอเค
กระจก ขอโทษมึงเห็นไหมอ่ะ
เห็นเห็นโอเคได้อยู่
โอเคมันฝ้าขึ้นขอโทษทีนะครับทุกเพจ <laughs> คุยกับเพื่อนกันนะคุยกับเพื่อนกันมันก็จะเรียวๆหน่อยอะนะ
นะ
สวัสดีลูกเพจนะครับขอให้น้องเต้ยและทีมงานปลอดภัยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเต้ยมี face shield ด้วยนะใส่แมส2ชั้นใส่หมวกคลุมผมใส่ชุด coverall นะครับเป็นชุดหมีสีขาวนะ แล้วก็มี leg cover มีใส่คลุมทั้งชุดเลยนะครับถุงมือก็ต้องใส่แบบนี้นะ ป้องกันพยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะ save ได้เหมือนกันนะครับโชคดีที่เคสที่เราไปในวันนี้ไม่มีความยุ่งยากในเรื่องของการเข้าพื้นที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาอยู่เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาของเอาถุงยางชีพเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้เอาประหลอดวัดปลายนิ้วไปให้แล้วก็เอาเครื่องออกซิเจนไปให้อาม่านะครับ เราจะวางไว้หน้าบ้านแล้วก็จะโทรให้พี่เขาออกมารับนะครับว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเราต้อง save ตัวเขาด้วยนะครับ เพื่อเว้นระยะห่างกันในช่วงนี้นะครับเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันวิกฤตมากๆวิกฤตสุดๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่จันพยายามช่วยได้นี่ก็คือเป็นอีกแรงหนึ่งแล้วก็เป็นอีกกำลังใจหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราขึ้นโครงการเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการเหมือนกันนะครับส่งออกซิเจนด่วนนี่คือนาทีชีวิตเลยนะครับลูกเพจ เต้ยก็จะพูดเหนื่อยๆหน่อยนะเพราะว่าแมสมันตันดังครับ
เดี๋ยวก่อน
แมสมันตันดังหายใจไม่ค่อยสะดวกใช่ใช่ใช่
ฉันต้องขึ้นทางด่วนใช่ไหม
ลูกเพจเป็นกำลังใจให้เคสข้างหน้าที่เรากำลังจะไปถึงนี้นะครับ
ใช่ไหมนุก
คือตะเกีย
40
ใช่ปะ
เออทางด่วนใช่ไหมเนี่ย ทางยกระดับที่มุก
ใช่ใช่ทางด่วนทางด่วน
ใช่อันนี้คือทางด่วน
ขึ้นฟรี
ขึ้นฟรีเนาะ
ขึ้นฟรีสำหรับทีมเราใช่ไหมหรือว่ามันฟรีตลอดเลย
ฟรีฟรีเขาฟรีตลอด
อ๋อ
ฟรีปะ
พี่ส่งออกด่วนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากๆเลยเราผ่านด่วนเราผ่านได้
ขอบคุณค่ะ เราผ่านด่วนได้
เราผ่านเพราะว่าเราเป็นทีมส่งออกซิเจนด่วน เฮ้ยนี่เป็นอีกหนึ่ง ไม่รู้สิตะกี้รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยอ่ะคือเราไม่ต้องคุยมากเลยอะเนาะจ๋า
เออคุณพี่เขาบอกว่า
ใช่
ผ่านเลยค่ะ
ผ่านเลยค่ะโอเค
อ่ะ
ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆที่ ไม่ต้องให้เราหยุดเจรจาว่าเราจะส่งไปส่งออกด่วนอ่ะลูกเพจปลายทางตอนนี้ที่กำลังรอเรายังมีความหวังเนี่ยออกซิเจนตกไปอยู่60แล้วนะปกติลงมาจาก90นี่คืออันตรายแล้วนะขั้นวิกฤตแล้วนะตะกี้หลานเขาบอกว่า อาม่า หันมาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะ หันมาคุยได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้ว เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้นะครับกำลังมุ่งหน้าไปอย่างเต็มที่โอเคเดี๋ยวถ้าถึงคิดว่าอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะถึงปลายทาง28นาทีนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูสถานการณ์สดๆนะครับที่ปลายทางกันแล้วกันนะครับฝากลูกเพจเป็นกำลังใจให้กับอีเต้ยอีจันอีจ่าอีจันอีนุกอีจันด้วยนะครับ โอเคภาวนาอย่าให้อาม่าเป็นอะไรนะตอนนี้ลูกเพจอยู่ที่ไหนเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆดูแลตัวเองให้ดีๆในนาทีวิกฤตตรงนี้นะ ไปแล้ว รอติดตาม ภารกิจนี้นะครับ